สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Dragonit TV และเราจะมาจับไลเจอร์50เพชรกันนะครับที่บอกไว้ นี่ครับตัวคู่นี้ นะครับกดเลย เราไม่รออะไรถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราลองลุ้นดู ลุ้นลุ้นลุ้น ลองดูครับ ลองดูลองดูลองดู ลองดูครับ เอ้า6 ดาวอีกแล้วตอนแรก6 ดาวตอนนี้6 ดาวไม่ชอบเลย ชอบเลยต้อง โอ้ยตัวนี้ไม่ชอบเลย
จบ
จบแล้วเหรอ อันไหน
เอาอันไหนเอาอันเลือกอันเอ้ย เลื่อนไปอีก
แป๊บนึงนะครับ stop ก่อน ต่อเลยนะครับ เราไปแข่งตาหนึ่งกันนะครับ เราจะเล่นด้านนี้แป๊บหนึ่งมั้ง แค่ไม่เกิน2 นาที
โอ้โหเป็นไรนะเป็นป้าที่ไปครับเนี่ย
กำลังจะ รอ แล้วก็เรียกไปกันนะครับ ตัวดีมา มาแล้วครับ นี่60เดอะเริ่มยัง โอ้เกิน2 นาทีวะ งั้นก็ขอจบคลิปไว้มีอะไรอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย